ชาวราศีสิงห์ในเดือนพฤษภาคมนี้ ในเดือนพฤษภาคมนี้ในเรื่องของการงานของชาวราศีสิงห์การงานของคุณในช่วงนี้ต้องยอมรับเลยว่าการงานของคุณดีและเด่นดังเลยทีเดียวชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้คุณเป็นคนที่มีความสามารถเฉลียวฉลาดคุณจะได้รับความยอมรับชื่นชมและคุณก็จะเป็นที่ปรึกษาให้กับคนทั่วไปได้เป็นอย่างดีเกี่ยวกับเรื่องการงานคุณจะมีความรู้ความสามารถหรือมีหนทางใหม่ๆที่เข้ามาให้คุณได้ทดลองฝีมือหรือทดลองความสามารถของคุณได้เป็นอย่างมากซึ่งคุณก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากการทำงานในช่วงนี้อาจจะมีการเดินทางมากหน่อยแต่ก็จะสามารถที่จะสร้างลงหลักปักฐานหรือความมั่นคงให้กับคุณได้เลยทีเดียวให้คำปรึกษาคนได้ความรู้ความสามารถของคุณจะคอยแก้ปัญหาหรือวางแนวทางการงานของคุณให้ประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างมากงานทุกอย่างก็จะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีก็ถือว่าเป็นช่วงดีๆเกี่ยวเรื่องการงานสำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ในเรื่องของการเงินการเงินของชาวราศีสิงห์ในเดือนพฤษภาคมนี้ในเดือนพฤษภาคมนี้จะมีความมั่นคงเกี่ยวกับเรื่องของการเงินทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จดังนั้นพอคุณได้เงินมาง่ายคุณก็จะค่อนข้างที่จะตามใจตนเองค่อนข้างมากโดยมีค่าใช้จ่ายแบบไม่ค่อยมีเหตุมีผลดังนั้นก็อยากให้คุณระมัดระวังเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายของคุณไว้บ้างซึ่งคุณเป็นคนที่เก็บเงินและคิดถึงเรื่องเงินและความมั่นคงให้กับตัวเองที่ดีอยู่แล้วแต่หากคุณทำตามใจตัวเองมากเกินไปแบบไม่มีเหตุไม่มีผลก็อาจจะทำให้คุณเสียเงินอย่างที่คุณไม่คาดคิดก็อาจเป็นไปได้แต่ถ้าหากคุณไม่ได้ใช้อารมณ์หรือความพึงพอใจของตัวเองเป็นหลักการเงินของจะมีความมั่นคงและเสถียรภาพที่ดีเลยทีเดียวสำหรับชาวราศีสิงห์ในเดือนพฤษภาคม ในด้านของความรักความรักของชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้สำหรับคนโสดคนโสดในช่วงนี้อาจจะมีการพบปะพูดคุยหรือได้พบเจอคนใหม่ๆที่เข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณซึ่งคุณก็อาจจะเริ่มหรือมีความคิดริเริ่มที่จะสานสัมพันธ์กับใครบางคนหรือคนใหม่ๆก็อาจเป็นไปได้แต่คุณก็อาจจะยังไม่จริงจังหรือยังไม่แน่ใจกับคนใหม่ๆที่เข้ามามากนักซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าหากคุณจะคบกับใครแล้วหากมีระยะเวลาศึกษาหรือดูใจกันนานๆคุณก็จะได้คบหรือคู่ที่คุณค่อนข้างจะมีความมั่นใจและเชื่อใจและจะอยู่ครองกันและจะอยู่ครองคู่กันนานมากกว่าคนที่คุณที่รู้จักกันแบบฉาบฉวยและรีบตกลงปลงใจก็ขอให้คุณระมัดระวังหรือค่อนข้างที่จะต้องใช้เวลาในการศึกษาดูใจกับคนที่เข้ามาพอสมควรแต่ช่วงนี้ตัวคุณเองก็อาจจะยังเล่นๆอยู่อาจจะยังไม่ได้คิดจะลงหลักปักฐานกับใครเป็นพิเศษก็อาจเป็นไปได้ทั้งนี้ก็อยากจะให้คุณระมัดระวังการชิงสุกก่อนห่ามในช่วงนี้ของคุณในเดือนนี้เป็นอย่างมากเลยทีเดียวสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วคนที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้คุณอาจจะมีเริ่มมีการวางแผนเกี่ยวกับการมีบุตรหลานบริวารของคุณก็อาจเป็นไปได้ช่วงนี้คุณมีกิจกรรมที่จะทำร่วมกันได้ในหลายๆอย่างคุณไม่ค่อยอยู่นิ่งอาจจะเดินทางท่องเที่ยวหรือทำกิจการหรือโครงการเพื่อความมั่นคงให้กับครอบครัวหรือสร้างหลักฐานให้กับครอบครัวบางคนอาจจะมีการปรึกษาหารือวางแผนที่จะมีบุตรหลานบริวารซึ่งช่วงนี้ก็เหมาะสำหรับชาวราศีสิงห์ที่จะเริ่มมีบริวารหรือบุตรเข้ามา ให้กับครอบครัวมากยิ่งขึ้น ก็จะช่วยทำให้ครอบครัวของคุณดูอบอุ่นและสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น